ผ่าฟันคุดใช่ไหมคะพี่โดนสองซี่บนอะตรงเนี้ยหนูเชื่อไหมแบบหมอเสร็จแล้ว20 นาทีคือแบบเฮ้ยพี่ไม่ได้โม้อะจริงๆคือแบบ ค่ะสวัสดีค่ะดวงพรนะคะหรือนาวนะคะ ตอนนี้ก็อายุ33แล้วค่ะ ก็ได้มาจัดฟันเดนทัลอิมเมจนะคะสาขาพระราม 2ค่ะ ก็มาที่แรกก็ประทับใจเลยค่ะตั้งแต่เข้ามาแล้วแบบรู้สึกว่า พนักงานต้อนรับดีแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่อะค่ะตั้งแต่ยังไม่ได้พบคุณหมออะน้องๆพนักงานเจ้าหน้าที่อะให้ข้อมูลดีมากนะคะค่อนข้างเข้าใจแล้วก็พอถึงตอนพบคุณหมออะคือแบบประทับใจมากเพราะว่า คุณหมอตอบแบบว่าแผนการรักษายันการรักษาจนได้จัดฟันนะคะคือเป็นไปอย่างที่คุณหมอแจ้งจริงๆเลยอะค่ะก็คือละเอียดมากแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ถ้าเท้าความโดยส่วนตัวแล้วอะค่ะพี่เป็นคนกลัวหมอฟันมากคือก่อนหน้านี้พี่ย้ายที่รักษาค่ะที่นี่เป็นที่ที่3ภายใน5 ปีก็คือที่แรกเนาะแล้วก็ คือประสบการณ์ที่เราเจอข้อแรกหมอฟันก็คือเราจะกลัวเรื่องเจ็บแน่นอนก็คือแบบ เรากลัวมาก <laughs> ฉีดยาเจ็บถอนฟันเจ็บเรากลัวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอที่แรกมาแล้วพี่แบบโอเคหนีเลยคือยอมรับว่าหนีแล้วก็ไม่ได้รักษาต่อแล้วก็จนย้ายมาที่ที่2คิดว่าโอเคดีแล้วนะเบาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักษามาประมาณถึงครึ่งนึงครึ่งกลางเราก็รู้สึกว่า เขา ก็มีอุดมีถอนมีรักษารากแต่มาถึงในขั้นตอนของการจัดฟันมันจะมีในส่วนของแผนการรักษาที่พี่ได้รับแผนการรักษา แบบว่าไม่ชัดเจนพอแบบเหมือนพี่ถามอะไรก็แบบ มันเขาแบบไม่ค่อยทราบทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีคือแบบ เราก็มีปัญหาเรื่องฟันหลายๆอย่างที่ต้องดูแลและรักษาอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยจนมาเจอที่ Dental Image เนี่ยค่ะแล้วพอดีพี่สาวว่า ทำแล้วก็แนะนำว่ามาที่นี่สิจริงๆพี่มาไกลมากเลยนะคะเดินทางพี่มาจากนนทบุรีนะบางบัวทองพี่มาไกลมากแล้วหนูอยู่พระราม 2เพราะว่าพระราม 2ไกลพี่ที่สุดพี่ยอมขับรถมาเพราะว่าพี่สาวแนะนำว่ามาสิหมอแบบให้แผนการรักษาที่ดีแล้วก็คือหมอมือเบาตอนแรกพี่ก็ขยาดเนาะกับ2ที่อ่ะจนปล่อยฟันมาประมาณสัก4 ปีอ่ะฟันแบบแย่เลยพอมาเข้าปีที่5มาที่เนี่ยค่ะก็ตัดสินใจที่มาเถอะฟันไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจมา อย่างที่บอกก็คือเข้ามาตอนแรกก็อบอุ่นแล้วก็รู้สึกแบบดีมากๆอะค่ะจนได้พบหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับตัวพี่นะคะพี่ว่าคุ้มมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าคือมาที่เนี่ยคือมันอบอุ่นด้วยบริการด้วยมันไม่เจ็บอะที่นี่ทำเยอะมากนะพี่ต้องถอนฟันออกทั้งหมด8ซี่รักษารากอุด ตอนถอนฟันกรามอะแม้กระทั่งที่เนี่ยฉีดยาค่ะฉีดยาหมอฉีดแล้วนะเจ็บนิดนึงหมอก็จะพูดพี่ก็ตื่นเต้นจะเจ็บไหมฮะหมอบอกเสร็จแล้วคิดดูแบบคนบอกว่าหมอผ่าฟันคุดใช่ไหมคะพี่โดนสองซี่บนอะตรงเนี้ยหนูเชื่อไหมแบบหมอเสร็จแล้ว20 นาทีตอนฉีดยาพี่ก็รู้สึกฮะฉีดแล้วเหรอคือแบบเฮ้ยพี่ ไม่ได้โม้อะจริงๆคือแบบถอนทีสองซี่คือประทับใจมากๆพี่เคยเห็นคนถอนฟันคุดใช่ปะปวดหน้าโยแบบคนที่รู้จักแบบเฮ้ยมันขนาดนี้มันก็เลยทำให้เรากลัวแต่พอมาที่เนี่ยพอเราถอนเสร็จพอยาชาหมดฤทธิ์ พี่ก็งงนะสำหรับส่วนตัวพี่นะคะล่าสุดที่พี่ถอนปุ๊บปึ้งยาชาหมดฤทธิ์ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเฮ้ยพี่ไม่เจ็บพี่ไม่ได้ใช้ยาแก้ปวดพี่ถอนฟันที่นี่ทั้งหมด8 ซี่นะพี่ทานยาแก้ปวดไปแค่เม็ดเดียวหมอให้ทุกครั้งจัดทุกครั้งแต่พอหลังยาชาหายพี่ไม่ปวดนะส่วนตัวพี่ก็รู้สึกแบบกลายเป็นรู้สึกแบบชอบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ คือข้อแรกก็พี่เชื่อว่าทุกๆคนน่ะกลัวแหละเคลียร์ช่องปากทุกคนอยากฟันสวยมาแหละเดี๋ยวนี้เนาะยิ้มสวยจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องจัดใส่เหล็กพี่ว่ามันปัญหาเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องการแบบเคลียร์ช่องปากทุกคนอาจจะกลัวแบบถอนเจ็บอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากจะบอกว่าที่เนี่ยคือ การบริการที่ดีคุณหมอนะพี่ย้ำเลยนะย้ำว่าแบบมือเบามากๆทำฟันแบบว่าฉีดยาเหมือนมดกัดนิดเดียวเฮ้ยมันเหมือนมดตัวเล็กๆอะมันไม่ใช่มดทั้งรังอย่างที่เราเคยเจออะค่ะสำหรับพี่ก่อนหน้านั้นคือสองที่อะพี่เจอมดทั้งรังว่าคือแบบถอนเสร็จอะพี่หน้าโยไปข้างหนึ่งอะก่อนหน้านั้นแล้วพี่รู้สึกว่าโอ้มันทรมานแสนสาหัสแต่พอมาที่เนี่ยคือมันไม่เจ็บจนมันไม่กลัวแล้วว่าแบบผ่าฟันคุดผ่าทีสองซี่พี่เอาสองซี่เลยเพราะแบบมันแผลเดียวกันแบบมันไม่เจ็บแล้วก็ มันไม่เจ็บจริงๆอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ได้ไปก็แบบ เฮ้ยฟันสวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาไกลนะทุกรอบเลยแต่ก็ขยันมานะคะมาจากบางบัวทอง <laughs> แต่ประทับใจนะคะอยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะแบบ ไม่ต้องกลัวถ้าใครเริ่มต้นที่แบบไม่กล้ามาหาหมอฟันอ่ะก็คือแบบอยากแนะนำเลยค่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้าเกิดเรากลัวแล้วเราปล่อยไว้จริงๆแล้วปัญหาการรักษามันค่อนข้างลุกลามมันจะสิ้นเปลืองอย่างตัวพี่เองอ่ะภายใน5 ปีจากตอนแรกอ่ะ จะโดนรักษารากฟัน3ซี่สุดท้ายพี่ไปเจ็บแล้วพี่ได้รักษาไปซี่เดียวสุดท้ายจนผ่านไป5 ปีมาเจอหมอที่เนี่ยถูกใจจะรักษารากตอนนั้นที่พี่ปล่อยมันไม่ทันและกลายเป็นว่าต้องถอนคืออย่าให้มันลุกลามดีกว่านะคะมารักษาเถอะค่ะก็แนะนำที่นี่เนาะเดนทัลอิมเมจสาขาพระราม 2ละกันที่พี่มาประทับใจและดีมาก